มาดูคีย์บอร์ดตัวนี้ลูก นี่แหละที่พ่อศักดิ์อยากจะได้ก็คือคนละห้องคนละห้อง แล้วก็ห้องจริงห้องซ้อม โรงเรียนตัวนี้จะไม่เหมือนโรงเรียนของครูอ้วนนะเข้าใจไหมเปล่าอยู่ที่สกลนครของเรามีสิทธิ์มีเสียงกันทุกคนใช่ไหมลูกอ่านั่นแหละคอยดูดีๆนะจำที่ของยายอ้วนได้ไหมเป่าสากกระเบือกูก็ยังบ่ดังอยู่สักมือเลยสูเอ้ยทีกูช่างมาจังใดเออมาเห็นให้กูยังซี่เนาะกูก็โอ้กูเห็นแต่พญายเลื่อนด้วยวะนั่นละเข้าใจไหมอ่าถ้าเราสร้างกันขึ้นมานี่คือนี่คือคีย์บอร์ดพ่อศักดิ์เคยจับมาแล้วเดี๋ยวพ่อศักดิ์จะให้ดูปฏิทินพ่อศักดิ์ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงดูมันแน่วันนี้อ่าเดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนอ่าอันนี้พ่อศักดิ์ทำให้เพื่อนเรียบร้อยแล้วเวลาอยากได้เอาเพลงส่งไปให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็จะใส่ดนตรีให้ถ้าถูกใจมันจะมาอย่างนี้อะไรนะเพื่อนก็จะได้ตังค์เข้าใจไหมจำไว้นะเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวพ่อศักดิ์จะไปซ่อมโถส้วมพังอีกแล้วย้อนมึงมานั่งอะไรอีกคุ้ยอันนี้จะเป็นเสียงพิณลูกมันจะมีอยู่เอออันนี้อันนั้นของแถมสกลนครแต่ก่อนนะเดี๋ยวใส่ว่าดีเพลงช้างเออ เพื่อนจะมาสอนนะเออ พ่อสั่งให้เพื่อนทำเหมือนกับคนตาบอด อ่ะล่ะลูกจำไว้เออ